มาไป เอานะเอายาชาผมในห้องน้ำมาไป ไปไป
จ้าเอ
มีข้อ
เฮ็ดหยังกันเด้สามสาวนี่เด้
สวัสดีสวัสดีป้าลุงกันลูกสวัสดีป้าลุงกัน
โดยสบายดีสวัสดีป้าดูเอาบังแจ้ง บังแจ้งครบปากนะ
ไปวีปาลุง
โดยอีหลาเช็ดหยังนะ
หา เฮ็ดชาหัว
หาเฮาเว้ย
ฮะ พระศีษาให้เจ้า
ไผ
อย่าจกปากนั่น
ไผสายเจ้าน่ะ
ฮะ
เออลี่
ใช่เออดีคนใดเออดี ไพ่ฉะนี่ใส่เสื้อชมพู
อืม
อ่ะงอ
ในไพ่สายนี่นะในไพ่สายนี่
บิว
อันนี้เลย
บิวยัง
บิว
น้องบิวยัง
อย่าติ้งอย่าติ้ง
น้องบิวหัวย้อง
บอ
ตื่นมาเช้านี่ใส่พอเตียงไปใส่พอเตียงอ่ะบ่
น้องบิวหัวกูด
เบิ่งเอ้ยสิแก้ให้อย่าติ้ง
น้องเต้นหัวกูด
บอแมน
ให้เอาเงินซะได้นี่
เจ๊เต้น
บอแมน
เจ๊เต้นว่าเป็น
หาไผสิดื้อ
บิว บิว
น้องบิวกันช่วย
ไม่แมนนะ
เอาไม่แม่น
นี่ยังจ้ะ
น้องบิว
มัดเข่งแท้
น้องบิว น้องบิวคนเตี้ยๆเห็นบ่
เออ น้องน้องน้องบอกว่าจังเท่
น้องบิวคนนั้นพผมยองยองกันบ่
เขาบอกข้างไปนี่
เด็กได้จะกักนะ ฮะ
บอกเงินนะ
เขาแพ้หรอกว่าชี
นอนลงนอนลง
นี
ว่าได้จะแพ่งนะลูกว่าได้จะแพงนะ
มา หาใส่อันนั้นน่ะสองเงิน
โอ้ขอโทษ
อันนั้นน่ะ มาสองเงิน
เห็นยังเห็นยัง
เจ้าคือบอกมา
เห็นยังนะ
เอาอันผ่านนั่นน่ะพันคอนี่นะ
ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้
อันสีดำนะ
จักเลย ตะกี้ตื่นน้อยมาแล้วถิ่มมาถิ่มมา
ลืมไปเลยกูเมินจะทีเลย
นอนถึงอวยพี่เลยลูก
พี่พี่ว่าพี่
อันนี้สามสาวเพิ่นที่ซ่าหัวให้กันมื้อนี้ ให้ซ่าให้นางดิวก่อน
ไปเบิ่งกันนะมันนี่ก็เด้อ ตู้ชื่อว่าหอยเก็บ
บางรูปหลังตู้นะห้องไม่ตู้นะ
นับอีกหน่อยนึง ตู้นี่นะ
โอเค
เจ็บหัวเลยลูก
เจ็บบ่ เด้อ
ไอ้ดีเกาเลยจะสิเจ็บ
เออ
เมียงน่ะ เอ้ยเอายังมาห้อง
แข็ง
แข็ง
แข็งบ่มีหมอนเลย
อาม่าบ่มอง แม่ว่าอาบน้ำมื้อแรงพูดแม่สิซ่าให้
แม่น่ะถ้าเอาเงินเอานั่นมาก่อน โอ้
ผม
เฮ็ดปวดว่าอยู่
ให้ปวกตลาดแดงกันหลายซะ
นี่ละ
กองอยู่เป็นเหี่ยวอยู่
โอ้กินได้กันยิ่งท้องนะ
เป็นแผลอยู่
แต่ยังแพงอยู่เลย เทไป
อยากกินแกงเฮ็ดอันนี้
เฮ็ดโง่มันมีแต่เฮ็ดพวกเฮ็ดเผิ่งเฮ็ดอันน่ะ
บัดชีดนะ
สิ้นบ่
เอาเงินบ่เจ้าในไรกินรีวิว
อย่าตัด
กินได้
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยายตัน
ยายเต้นหัวขูด
มาแล้ว
เป็นบ่ยายเต้นหัวขูดบ่ ยายเต้นยายเต้นยังยายเต้นว่าเป็นบ่
เบิ้งเอาผมขึ้นก่อนเอาเงินเอาผมขึ้นนี่
ยายเต้นหัวขูดบ่ ยายเต้น
เบิ้งมือก่อนนะ
พุ่นอะเมื่อได้พุ่นอะ
ว่าเป็นบ่
เบิ้งมือ
ขี่รถไปแปดเมื่อไร
อ๋อ
มา
ยายเต้นว่าเป็นบ่
มาแล้ว
ขอลงเลยขอลงเลย
มูแต่ใส่วูบเย็ดปุ่ม อืม
เด้อ
อืม
เด้อ
จับแขนจับขาไว้เด้อ
โอ้
นี่สิบ่เจ็บบัด
บัดนี้เด้อ
เนาะ
อืม
อืม
ใส่บิวยาล้างหัวตัวใส่ยาล้างหัวนี่บ่ คือว่าโอเฮาว่าโอใหม่เลยโอแตกใส่เนาะ
ยาล้างหัวผู้ใหญ่เต้ยเย็นเย็นเนี่ย
ใช่แล้ว กี่ไข่หัวจังบ่มี น้อยใหญ่ใส่ได้เบิดน้องบิว อืมหัว
ยายตั้นแขวเฮียนเลยนี่นะ
บอกเงินได้ไหม
โนโน่บ่ว่าแน่นี่ติ
บอกเงินได้ไหม
บ่แพงดอกติ บ่เป็นยังก็บ่แพง
ว่าหรือว่าบอกป้ารุ่งเนี่ยนี่บอกป้ารุ่งในด่าเห็นยังนะ
หัว
อืมขากบ่
ค่ะ
อืม
ฮ่า
ลาบูบูซาหัว
อืมอืมอืมกินมื้อก่อนก่อนกินมื้อกะอืมอืมอืม
มีดินได้ได้ขี้เดียดได้
อืม มีคนเผาหานเลยบิ
อืม
คนสิรักขนมบัดนี้แหละ
หอมแท้นี่
เย็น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 
เย็นบ่
เย็น
เย็นนางหัวชดชื่นจังเลย
ติงเด้อ
บอกว่าดุ้งเลย
อืมน้ำตาชิงชิงอยู่นอนรับด้วยจังนี่นี่
คันบ่บิว
คัน
บ่เจ็บบ่
บ่เจ็บ
มีแฮงบ่
อืม
ไปเผาห่านก็เด้อ
ใช้เก่าหรอก
เก้า อืม อุ้ย อุ้ย
ยังไผไม่รู้ยังบ่
เตียงเดิง
สามคนเลยเด้
เตียงเดิง
ตึง
อืม อืม
นอนนอนเจ็บดีนอนเจ็บดี
จริงเลยจริง
อายให้ฉะหัว
อืมเด็ด
ลายกลัว
ไม่อ้วนบ่ได้ใช่บ่ ใช่ไม่อ้วนเลย อย่าไปเอาป้าไปป้าไปบ่
อันนี้ นะ
อย่าลุกอย่าลุก
มา
ไปไหนกระตาละ
อืมอืมอืมเดี๋ยวทิ้งเอา
จับไว้นี่
ดึงไว้ดึงไว้ลูกดึงไว้คือไม่อ้วนให้แห่ ไม่อ้วนก็อย่าให้จมชัวแล้วไม่อ้วนก็ได้ อ้วนมีเวลา
ก็สิ ปิ้นคักแล้วเบิ่งนี่เนาะ
นอนรับซะ
รับหูรับตา
นอนรับซะเออ อืม
เจ็บตาเลย
บ่เซฟบ่ได้ถึกตา อืม
เย็นบ่บิว
เย็น
ก็สิเย็นอยู่เบิ่งเนี่ยล้างหัว
อย่าเฮ็ดอย่าติ้งลูกเสียเปรียบเลย
ยังนะอย่าติ้งนะบ่บิว
โอ้ สบายจังเลย มีลูกน้องสระหัวให้ด้วย
ขาสั่น ขาสั่นกระแลบอยู่ ใช่ขาเนี่ยคือบ่เห็น
<laughs> มาคำคอเดียวจักดิ ไม่เมนเลยบ่
จะเหม็นแข้งมือ
<laughs> วิว ไม่เมนเลยบ่
ว่ามีบ่แพงแหละดิเอาไปอย่าลุกอย่าลุก
อย่าลุกลูกอย่าลุกอย่าลุกฉันได้แล้ว
เอาอย่าลุกอย่าลุก
บ่แพงไผบิว
ไปหาเงิน
เอาเงินเอาไว้หยัง
เป็นยังคือบ่เพลง
หาเงินเบาเตี้ย
เงินบ่เตี้ย
อืม
คือเตี้ย
ตัวสูงบ่เลย
อืม
จู
สูงอยู่ ชื่อน้องบิวดี้ ลูกพอเตียงเหรอ เดี๋ยวกำลังกายบ่ เฮ็ดถือหัวเอ้ยดีนะ
เปิดเทสเปิดจิปีนตรงนี้เลยปีนตังกาเลยเอ้า
เต้พร้อม
อืม
ใส่แล้วอ่ะ
นี่
อืม
ความกุ้มๆบาด สาสำน้อย แต่แล้วผมมันหมาดเลยไปใช้น้ำมันมะกอกด้วยวันนี้เออ
ทำไม
เออ เอ้ยดีวีให้
ดิ
อืม
เอาดิ อันนี้ก็ได้ดิ
นี่ก็ได้ ออกก่อน
เอ้ยดีสิเด้อ
ดิ ดิ
เพื่อนเล่นเลย
ดิเอานี่ก็ได้
เออ
หมอนที่ใครแล้วนะ
คักแท้นี่ผมเงาผมสวยเงางามเหมือนสะพรเลย อ่ะหัวตุยตัดหญ้าได้อยู่ เด้อ ตู้พายไปแล้ว อืม ตุยตัดหญ้าเลย
ตัวชีตัดหน้าบ่
ไอ้ผ้าไอ้ผ้าไอ้ผ้า
อย่าพาท่านได้แล้วท่านได้ไล่ อย่าพา
เชื่อเปีย
ใช่
เด้อ อ่ะใช่ไปไปใช่ไปไปเบิ่งประตู ไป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 
นอนลงกันมาเลยสิได้เห็นก่อนมา
เอาล่างก่อนนู่นล่างเอาก่อนล่างขี้มือเอาก่อน
นอนลงนอนลง นอนลง โอเค
อืม
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ไม่ใส่เกือบเบิ่งประตูเลย
อย่าพาก่อนอย่าพาเบิ้งอย่าพาเบิ้ง ไล่ๆให้ก่อนนอนลงก่อนแป๊บหนึ่ง
อย่าพาเบิ่ง
นอนลงได้จากไปเบิ้งประตูแล้วบ่ได้เอาไว้ดอก
ห้ามตัดบางบานน้องบิวเด้อบาน
อย่าพา เดี๋ยวตีอย่าตีทันได้แล้ว แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อืม
อืม งามดีบาด
เยียงมาข้างนี้ โอเค
แม่แบบแพ้สั่งให้ก่อนเด้อ แล้วบันทีเรียบร้อยแล้วน้องบิวดี้
เลย แม่มุนหน่อยอ่ะมุนไปแต่
ฮะ
แค่มุนหน่อยแต่แหละ
ลงตู้วันนี้
พอก่อนพอก่อน
หัว
มันน้อยไป
เมื่อวีก่อน
แค่มุนหน่อยเคยไปกินแบงค์นะว่าอย่าง
แต่เลยเขาเห็นในหัวแต่
โอ้โห ไปแล้ว
เอาไปสร้างเคียนไหมลูกเอาสร้างเคียนก่อน ไปแล้ว วันนี้คนเฒ่าจะขึ้นไปนอนแล้วนะ
ยัง
เอามาให้ค่อยเนี่ยไปเช็ดของร้านก่อน ไปใช้กรอบนี่แล้ว เบิ่งคนก่อน โอ้ย ไปไก่เด้อมันตัดแข้งเด้อ เอาไปสร้างเนี่ย
บ่เอา
เป็นยัง อันถึงขี้หัวเลยลูก อ้าวไปใส่หัวหางต้นอยู่ เอาไม่แพ้เส้นเหรอ
เอาไหม
ไปลึกไปไปไป เตะวิว เตะมาเตะเตะคือของไอ้นะ เตะมา โอ้ หันจังเลย โอ้โอ้ โอ้ เตะมา เอาหมักแตงบิว น่า แตงอ่อน เห็นปะ เขียวๆคือหมักหวานจ้าหัน เฮ้ย โอ้ยแทงตาเจ้านะหัน เด้นี่ นี่
ปวดวันลองกัน คือกันเลย
อืม
ของเราเลย
ยัง ป้าพิงมาได้บิว เอ้า ป้าพิงมาเวียนบ่ใช่
มัน
แม่ป้าพิงมาตะเวนพุ่นนะ เนี่ยตีลึกมันใช่ไหมลูก รถลุงเหยียบคือตุ๊กตาตัวเลย ยางลงวิวก็เมื่อยเลย ได้ไหม
รถที่เหยียบ
โอ้ย <laughs> โอ้ย อะไรพี่ มาพี่หลอกมา เอา ลองดูปากเอ้า พิงไปน้ำมาฉันน่ะ พิง ไปเชื่อทีเดียวกันเลย พิง มาสาย ดีรถลุงละมาพี่พาน้องมาพี่พิงพิงมาพี่ มาไว้มาไว้ อ่าไปน้ำบ่มานี่นะ ว้ามีคนเอาแล้วเฮ้ย
แต่มีเงินดูจ้างพี่เลี้ยงเลย
อ๋อจ้างข่อยไหม
เดือนอาหารแทน
โอ้ย หาแซนมากุ้มกินลอกเนาะพิงพิงเนาะ มาตีบสบายดีปะลุงกัน
มาแล้วจ้ะ ถ่ายคลิปกับวิวมาขึ้น
ตายยังก็ตายโครยดิ
เนาะว่าสิพอกราบ เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้ ถ่ายคลิปวิวกับบ่ขึ้นเงินกับบ่มี
ไปพ่อแม่พี่น้องเลย จมแล้วพากันจมแล้วบาทนี้
วิวกับบ่ขึ้นเงินกับบ่มี
แขวงเด็กแล้วมือละเดือนสองเดือน
โอ้ย
<laughs> ว่าชั่วหลายก็ยันมัวโอ้ย ขี้หมูอ่ะ
ขอโทษสิ
อืม
งานถ้าไปตลาด
ไปไปเอาเครื่องกินเอาสบู่ บิวว่าพี่แล้วลูกพิง ฮะ อ่ะไปอยู่ช่างผู้เดียวแล้วมาได้แม่ มาพี่
ในตลาดเดี๋ยวผมมีอย่างไรแต่ปลากดมาสิมุก
ไปก้นหันไหนปะ
ปลาเอ้ยนั่นปลานั่น
ไปก็มีแต่ปลาน่ะ ปลาขาว
เอ้ยนั่นเลย
มีปลาใหญ่บ่ เนื้อครบนะ เอาแม่นี่พิงหันไทยนี่หันนี่บ้างนี่ไทยนี่ กวดขยะก่อน ให้แม่หันนั่นไปนะ ฟังนี่
ลากง่ายเลยกว่า
หัวนี่ชอบแบบว่าซาได้บ่ได้เป่าให้เด้อดิ
หัวหนึ่งสามพันอย่าใช้ผมชื่อเอง นั่งกินลูกกระจาบอีก ตายแล้ว แต่กับบริเป่าอีก
ซาแบบบ่ได้เป่า พิงบิว พาน้องพิงขี่รถให้เบิ่งเด้อหาแล้ว เฮ้ย
เอาป้าทีแล้วมา
อวยมาลูกอวยมาลูก
เบิ่งลูกเบิ่ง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 แม่เอาอันนั้น
เฮ้ย ชิงชิงชิง เฮ้ยมาแล้วหยุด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 บัง บังในก้นลูกหลานมันเข้าบ่ได้กับบ่เข้าเลยลูก มันหอมเห็นว่ารถน่ะ
ประตูรอบ
เออรถเอ้ยได้นะ
เอาเลย
ป้าชุกไปพุ่นป้า
ฮะ
ชุกหัวมองหน้าตู้เพิ่นให้เขานะพอดีเขาเรียกไล่เขาตรงนี้นะ
ไปอยู่อันนี้ค่ะมันกว้างอยู่
เดี๋ยวอย่าบนกกนี่
แล้วตัวเราตัวเราเนี่ย เกียร์นี่ว่า
บังแน่ครับรถนะลูก พูดบ่ฮัดกกไม้ผู้บิว บิวบิว บิวไว้ เงินบ่ไม่ห้องนะ วันนี้วัฒนามาขี่นะวันนี้น้องพิงมาขี่นะมือนี่ บิว โอ้ยโอ้ย หาป้าคือเอาไม่รถนะ ใครมาถึงได้มาหอมเลยเลย
กลับมากลับมา
แต่ละอวยรถก็ไม่ได้บอกอย่างนะ <laughs> สาเขารถใหญ่คือทำตาย มาพี่มาพี่
น้องก็นั่งแบบสบายใจเฉยน้องอะ
บ๊ายบายเห็นไหม บาย คุณไปห้องกกไม้พุ่นอวยมาเด้อพิง สบายดีปะลุงกัน คักบ่ คักบ่อีกไรบ่
ไปเลยดิป้าลุง
ดูคักบ่ลูก เฮ้ยยิ้มบ่ยิ้มหวานเนาะยิ้มหวานเนาะพิง เท่ไหนเจ็บเจือ พิงไว้หน่ะมา หนึ่งสองสาม โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เห็นรถอ่ะชิงเห็นมือ วู้คักแค่นี้ ไปกันเลยผู้ปกครองกกไม้พุ่นเด้อ ไป นางน้องเลย แมทชิบเดอร์แจ็ค นางน้องลูกหลานนางน้องบิว พุ่นพุ่นพุ่นไปฮอดพุ่นบิวพุ่นไปฮอดแจพุ่นเด้อ ให้ด่าอวยมาเด้อ จะคุณว่าฉันกับน้อง อวยมามันนี่ อวยมาเด้อ โอ้ ถอยหลังกัน ทำอีก โอ้ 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 อ้าวมาขึ้นมาแล้ว แม่รถขออันตกคลองแล้วบังแม่จมขึ้นไหนมา เฮ้ย อืม เบิ่งนึกว่าขับรถตกคลองกับเบิ่งอันนี้ ฮะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยไม่สุดโอ้ยฮะนี่ก็ตกคลองบัดตกคุ้มบัดนี่ อืมล็อกไว้ล็อกไว้ เอา เอาเอาไปไปนี่ เหยียบ ให้จูครับลูก ไว้ได้ไหมเออ ไว้ เอ้ยจอดบ่ได้เลยแต่ให้ไป อย่าลงหญ้าเด้ออย่าลงหญ้าเด้อขึ้นบ่ได้เด้อ จะเพลงกันเลย อย่าลองหยาแล้วเว้ย เอาเงินรถเจ้าชุกเข้าตู้ เพิ่นยังว่ามันยังว่าว่า มาแล้วแม่ น้องเช็ดยังนะ น้องเช็ดยัง หื
เลยบอกแล้วนั่งลง
ตัวเช็ดยังน้องพิง
นั่ง สาว
อวยดอกอวย <laughs> ยืนอวยเลย เอ้า รถไปตู้บอลเนาะพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณทั้งตู้บอลในหลายเนาะ ที่มันซื้อรถให้หลานหน่อย จนฮอดสามปีละ ซื้อให้ตอนปีปีที่แล้วเนาะ ดีดีสามปีปลายแล้วเร่งได้ขี่อยู่ บรรยากาศก็คักอยู่พี่น้อง กำลังมืดมืด มามา อ่านอนแต่พิงนอนเลยฮะ โอ้ยบางเนี่ยหันนอนคอหักนะ เอาบางเนี่ยหันสิตกคลองละ อ้าปั๊ม ปั๊ม มาลงมาลง นอนลงนอนลง
นอนนอนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนอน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 
จนปาดยืดไป ถอยหลังลูก
นอนนอนปะ
นอนลงนอนลง
นอนปะ เนี่ย บ่เอ้ยครับเดิน ครับมือเอ้ยครับครับ ครับ
เรื่องอย่างภาคีแบบว่าชิวปิ้วเกินว่า
ครับครับ
เจ้ากอดกันเฉย เฮ้ยทั้งตีมาเหยียบคันเร่งมาทั้งทั้งมือกอดกันเฉย
พอแล้วมาแล้วแม่ ไปบ้องกลมได้หรอ เออวงกลมไปเลย ไปหาไปตู้ว่า เดี๋ยวเข้าไปหาไปตู้ตูบน้อยพุ่น โอ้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 ป้าป้ารถ โอเคเนาะพี่น้องในคลิปนี้ขอจบไปก่อนเด้อเนาะ มีอย่างไรเบิ่งน้องมิวรี่ซาหัวกับอาเงินแต่ก็มาขี่รถกับน้องพิงเด่นเล่นอยู่หน้าบ้านคือเก่า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็มาเบิ่งน้องบิวรี่นี่เด้อเนาะ ที่สำคัญมากดขามโฆษณาบิวรี่พอได้ซื้อนมซื้อนมกินพี่น้องเลย ไปแล้วเนาะ